สวัสดีครับ วันนี้นาย Job นะครับผมจะมารีวิวหนังเรื่อง Ghost House หรือมันอยู่ในศาลนะครับผมGhost House เป็นหนัง จะบอกว่าอินดี้ก็ได้จริงๆก็เป็นหนังเกรด B ของฝรั่งนะครับผมก็ซึ่งว่าคิดว่าน่าจะเป็นหนังที่ทำฉาย แผ่นหรือเคเบิลหรือว่าออนไลน์หรืออะไรก็ประมาณนี้นะฮะ ก็เป็นหนังที่มาถ่ายทำเมืองไทยนะฮะก็ขายเมืองไทยได้ประมาณนึง เป็นผัวเมียคู่หนึ่งมาเที่ยวเมืองไทยแล้วก็ โดนหลอกไป ลบหลู่ ศาลพระภูมิ นะครับ แล้วก็เลยทีนี้ ผัวเมียคู่นั้นก็เลยต้องหาทางที่จะลบล้างอาถรรพ์ให้ได้ในเวลา3 วันโอเค3 วันอารมณ์ประมาณ The Ring นะฮะ The Ring มีเวลา7 วัน โดนคำสาปแล้วตายใน7 วันแต่นี้ศาลพระภูมิเราแรงกว่า3 วัน ไม่มีคำเตือนด้วยนะครับผม <coughs> ก็ สมเป็นหนังเกรด B นะครับผมก็ส่วนใหญ่ถ่ายทำใน LA แล้วก็ในเมืองไทยนะครับผม ไม่มีดาราไทยเล่นเลย มีแต่ดาราต่างประเทศนะฮะ ก็เป็นหนังที่ ถ่ายเมืองไทยได้สวยประมาณนึง สร้างความหลอนได้ประมาณนึง แต่ฉากผีโผล่ฉากชวนขนหัวลุก ถือว่าสอบตกเพราะว่าดูแล้วไม่น่ากลัวเท่าที่ควร ความสมเหตุสมผลของบทหนังไม่ต้องห่วงเลย คือไม่มี <laughs> บท ผัวเมียฝรั่งคู่หนึ่งมาเมืองไทยไม่เคยมาเอเชียเลย ก็น่าจะหาข้อมูลอยู่ประมาณนึงนะฮะ เจอใครก็ไม่รู้หลอกไปเที่ยวไหนก็ไปออกไปต่างจังหวัดกลางค่ำกลางคืนก็ไป มันดูผิดวิสัยของ นักเดินทางอยู่พอสมควรครับ ก็ จะว่ายังไงดีล่ะ ผีในหนังก็ ไม่ค่อยจะมีเหตุผลเท่าไหร่ ตามสไตล์นะฮะก็ เป็นหนังออกแนว เน้นเรื่องคำสาปเรื่องภูตผีปีศาจแล้วก็ มีการไล่ผีกันด้วยนะฮะออกแนว Exorcist ผสม The Ring นะฮะ ใช้ฉาก หนังยังใช้ location เมืองไทยไม่ คุ้มค่าเท่าไหร่นะครับแต่จุดหนึ่งที่อยากจะชื่นชมก็คือ หนังเรื่องนี้ให้ภาพของ ไกด์เถื่อนหรือไกด์ผีของไทย ใน เชิงบวก อย่างถึงที่สุดนะฮะ เพราะสำหรับ หนังฝรั่งแล้วก็มุมมองของฝรั่งเนี่ยส่วนใหญ่จะคิดถึงไกด์ผีไกด์เถื่อนที่ ชอบมาดักรอนักท่องเที่ยวมาดึงนักท่องเที่ยวไปเที่ยวตามที่ต่างๆโดยที่ อาจจะไม่มีบัตรไกด์หรือว่าไม่มีความปลอดภัยแล้วก็ไม่มีมาตรฐานในการ ในการประกอบอาชีพมัคคุเทศก์นะครับผมซึ่งตรงนี้ หน่วยงานราชการก็ค่อนข้าง เป็นห่วงแต่ว่าในหนังเรื่องนี้เนี่ยแสดงให้เห็นภาพของไกด์ผีที่น่ารักมากแล้วก็ ช่วยเหลือนักท่องเที่ยวเป็นอย่างดีมากๆผิดปกติอย่างผิดปกตินะฮะ <laughs> ในหนังก็มีอะไรที่ผิดปกติแล้วก็ผิดที่ผิดทางอยู่หลายอย่างนะฮะเป็นหนังที่เหมาะดูสำหรับ เหมาะดูกลางคืนเหมาะดูแบบครอบครัวเหมาะดูบนเตียง แล้วเหมาะดูไปบ่นไปกินไปกินข้าวไปหรือทำธุรกิจทำธุระอะไรอื่นไปด้วยก็ได้นะฮะ คือมันก็ สามารถดูไปบ่นไปด่าไปได้ตลอดเรื่องนะครับผมมันก็ไม่ได้ถึงกับห่วยมากอะไรนะฮะแต่ว่ามันไม่มีเหตุผลเท่านั้นเอง แล้วก็ เสียดายว่า location นอกจากการที่จะ แต่งสีภาพหรือว่า เขาเรียกว่าอะไรอะ เล่นกับเลนส์กล้อง นะฮะทำโทนสีซีเปียทำโทนสีซีๆหรือโทนสีแบบ หมองๆหลอนๆอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันเทคนิคมันบ้านเกินไป กว่าระดับหนังที่จะควรจะเอามาฉายโรงเนี่ยมันควรจะมีเทคนิคในการเล่าให้น่ากลัวแล้วก็เล่าให้สยดสยองได้มากกว่านี้นะครับผม เห็น ฉากสังขบุรี วัดจมน้ำ โบสถ์จมน้ำแล้วก็ สะพานมอญสวยดีครับผมก็ถือว่าเป็นหนังโปรโมทการท่องเที่ยวได้ทีพอสมควรนะครับแต่ว่า ในแง่ของ ไสยศาสตร์แล้วก็ภูตผีปีศาจแล้วก็ ความน่ากลัวของสิ่งลี้ลับที่ยังมองไม่เห็นสำหรับในประเทศนี้ มีอะไรให้เล่นอีกเยอะมากเลยครับ <coughs> ซึ่งหนังยังทำไม่ได้ตรงนี้นะฮะเราก็ดูแล้วรู้สึกว่า ผีไทยมัน น่าจะสยองได้มากกว่านี้นะครับผม มันไม่ใช่ผีไทยสิผีญี่ปุ่น <laughs> ก็ เป็นหนังเกรด B คุณภาพระดับ2ดาวดูเพลินๆได้นะครับผมแต่ว่าอย่าไปคาดหวังอะไรมากก็ถือว่าโชคดีไปที่ไม่ได้ดูในโรงดูในโรงคงเจ็บปวดกว่านี้นะฮะ ก็ เพลงหนังก็ สรรหามาได้แปลกๆดี search หาลำบาก ก็โดยงาน production โดยรวมก็ดูจะเป็นงานที่ไม่ได้ใช้เงินเยอะนะฮะเสียดายว่าหนังระดับนี้ขายถึงจะเป็นหนังเกรด B อ่ะจริงๆน่าจะ ดีลกับนักแสดงไทยระดับ big อาจจะไม่ต้อง big name มากแต่ว่าอาจจะเป็นตัวประกอบดังๆที่ค่าตัวไม่แพงที่พร้อมจะได้หนังอินเตอร์มาร่วม แสดงเข้าฉากบ้างมันจะดูขายกว่านี้มันจะดูแบบน่าเชื่อถือกว่านี้มันพยายามขายความ exotic มากเกินไปในขณะที่ มันเกิดความคอนทราสต์ระหว่างตะวันตกตะวันออกเมืองกับชนบทอะไรอย่างเงี้ยอยู่ๆตัวละครจะไปโผล่อยู่กลางป่ากลางดอยที่ห่างไกลความเจริญแบบ ยังไงเดียแบบคือชนบทมากๆอ่ะแล้วแบบ ห่างไกลความ ซีวิไลห่างไกลความเจริญมากๆในพศนี้ผมว่ามันเป็นเรื่องที่เกินความน่าเชื่อถือไปแล้วอ่ะ ก็คือคนทำเขาไม่คิดอะไรมากฮะก็คือ เน้นเอาสนุกสนุกนะฮะก็พอดูได้ครับ2ดาว ครับผม สำหรับใครที่ดูมันอยู่ในศาลก็ งั้นงั้น ครับขอบคุณครับ